3 2อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกสิ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากๆครับ กับงานดีๆ ครั้งนี้เนอะจะทำให้เราได้อยู่ใกล้กับแฟนคลับมากขึ้นและแฟนๆมากขึ้นครับ
ไม่แล้วเป็นคอนเสิร์ต
ครั้งแรก
5คนครั้งแรกของพวกเราด้วยครับ คือแต่ละคนก็เคยจัดกันแหละ meeting แต่ละคนไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมตัว 5 คนครั้งแรกของพวกเราด้วย
แต่ผม fan meet ครั้งแรกเลยนะ
จริงเหรอผมว่าครั้งแรกผมครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยเลย
ก็เลยเปลี่ยนลุคเลยไหมครับ
บังเอิญครับผมก็ถือว่าโชคดีครับผมที่ได้เปลี่ยนลุคมางานนี้พอดี
นี่เป็นคนนำนะครับ แต่ตอนแรกพวกเรา 4 คนเนี่ยกะว่า
ผมเล็งเหมือนกัน
สีทุกคนเลยเหรอ
ใช่
คอนเสิร์ตนี้จริงๆ
ต้องเป็นห้าสี
นะ
ขบวนการ
แดงเขียวน้ำเงินอะไรเนี่ย
อ่ะสิ่งที่จะเตรียมมาให้แฟนๆได้เจอ
พิเศษมา
มีเยอะอยู่แล้วครับ
จริง ๆ มันก็เป็นธีมของพวกเรานะครับ จริงๆ เหมือนแบบพวกเราไม่มีสคริปต์อะเนอะแล้วก็ไม่มีบทไม่มีอะไรก็
ก็ไม่มีโชว์เลย
แน่ใจ
อ๋อโทษโทษโอเค
พวกเราก็อาจจะเป็นแบบสดๆ แต่มีความเซอร์ไพรส์มีความตื่นเต้นแน่นอน มีความ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
แล้วก็มีเกม
ของรายการเนี่ยมันคือให้คนดูเห็นพวกเราในมุมอื่นที่ไม่ใช่นักแสดงด้วยในมุมแบบใกล้ชิดเราและงานเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่
ได้เห็นกันตัวเป็นๆแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมอะไรต่างๆทำให้รู้สึกว่าเราและแฟนๆ connect กัน
มีความใกล้ชิดเนอะมีความใกล้ชิด
เห็นหมดเลย
ฮะ
อยากเห็นอะไรอยากเห็น
อยากเห็นอะไร
เราอยากเห็นอะไร
ต้องถามว่าอยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไรดี
อ่ะมีอะไรมาโชว์แฟนๆบ้างดีกว่า
เสน่ห์นะครับโชว์เสน่ห์ของพวกเราโชว์ความอยู่ด้วยกันโชว์การร้องเพลงของพวกเรา
โชว์ตัวตน
โชว์ตัวตนของพวกเราครับ
ขอบคุณตีมากที่เข้าสคริปต์
อย่าขายเยอะ
ขอบคุณตีมากที่เข้าสคริปต์ครับผม
โชว์กล้ามไหม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
แต่แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับให้กับแฟน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์อะไรวะ
เอาเซอร์ไพรส์กันเองก็เหรอเนี่ย
เซอร์ไพรส์ตรง
ก่อนเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ตรงที่คุณไม่รู้เนี่ยนะ
ไม่มีสคริปต์
ผมมาโดนเซอร์ไพรส์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสคริปต์อะไร
ไม่มีสคริปต์กันบ้านนี่ไม่มีเส้นบาง
มี lucky draw ด้วย
lucky draw ใช่ครับ
พวกเราเอาของส่วนตัวมาแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะแบบ
ว่าเป็นอะไร
ใครจะได้ไปใช่
ของส่วนตัว
ใช่ครับ
คือทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะได้ของพิเศษจากพวกเรา
ใช่ครับ
คือเป็นแบบว่าเราโอ้โหเป็น exclusive มาก
แต่ละคนนี่ใครเน้นร้องใครเน้นเต้นหรือใคร
ใครสายไหน
ถนัดด้านไหนอ่ะ
อ่ะมา
ผมว่าทุกคนน่าจะพอๆกันหมดฮะแล้วคือเรา standard เดียวกันเพราะเราฝึกมาด้วยกันครับ
อ๋อ
แต่ตรงๆเขาเป็นนักร้องนะ
เนี่ยเขาเป็นนักร้องนำครับ
เป็น leader ด้านร้องเพลงด้านการร้อง
ๆ เดี๋ยวขอ entertain ครับวันนี้ขอเป็น entertain
เออ
แต่เดี๋ยวมีโชว์พิเศษอีกไม่ใช่แค่ผมนะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหมีแบบว่ากิมมิคของแต่ละคน เป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น
ไม่ฟิล์มบอกขันบอกขันไปก็หรอ
ครับ
อ้าว
ครับ
ชอบปูใหญ่อ่ะ
เราอยากให้ใหญ่ดิ
แล้ว
ปูใหญ่ไปก่อน
ออกมาไม่ใหญ่ก็เนี่ย
ไม่จริง ๆ นี่คือต้องบอกว่าเราจะจัดที่ Impact นะครับ แต่ว่า Impact ไม่ว่างครับ เต็ม
เต็มครับ
แล้วเราก็เลยลองไปดิวราชมังเอาติดแมนยู
เขาเลยมาจบที่ลิโด
ขอบคุณนะครับ
กูกลับแล้วครับ
ไม่นาน
เดี๋ยวก่อน
ไปใหญ่ก่อน
เขาชงใหญ่เกินอ่ะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่เกินนะ
ใหญ่เกินไป
ครับ
วันนี้5คนใครหล่อสุดคะ
ผมว่าน่าจะ
รอคนละแบบ
เท่าๆกันดีกว่านะครับ
หล่อแบบไหนบ้าง
หล่อ
ฮะ
เราแบบไหนอันหนิงเราแบบไหนคะลูก
ก็
เราแบบหมา
แบบเราตามธาตุไงบริสุทธิ์ครับผมบริสุทธิ์
ตรีเราแบบไหน
ถ้าตามธาตุก็คงเป็นหนักแน่นครับ
ดูฟิล์มล่ะคะ
ฮะ
ตอบดิ
แบบใจดีครับเราแบบใจดี
ตรง
ผมก็
เดิน
หล่อน้ำเดิน อันนี้เขาเรียกว่าหล่อน้ำเดินท่าน้ำไงหล่อน้ำเดิน
โอ้
ได้สิครับ
เรื่อง
หล่อน้ำเดิน
อ๋อเดี๋ยว
เป็นทางเหมือนช่างประปาไง
เดินน้ำแทนหล่อเดินน้ำ
ก็เป็นร้อนแรงแล้วกันครับผม
ตอนนี้กำลังร้อนแรงเลย
มากครับน้องผมคนนี้ตอนนี้
บอก
จากการสัมภาษณ์คือ
ไม่รู้
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ตรงนี้
พี่ตีจะโชว์ครับวันนี้โอ้ยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะ
ยิ้มทำไม
เราพูดทำไม
เนี่ยแล้วก็เล่นละครอีกมา
อันนี้เป็นการร่วมงานคอนเสิร์ตเนาะอนาคตจะมีการร่วมงานละครเดียวกันแบบ5หนุ่ม
ซิทคอมวันนี้เราพูดย้ำอีกที
ซิทคอม
ก็
ติดตาม
อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมว่า
ถ้าทุกคนอยากให้มีมันจะมี
ให้โปรดแท็กไปที่ช่องวัน31นะฮะ
แท็กเข้าไปเยอะ
หรือว่าแท็กชื่อผู้บริหารบางคนได้ฮะ
ใช่ครับแท็กเข้าไปเลยครับว่าอยากให้มีใครก็ได้ครับ
ครับใครก็ได้ครับ
อักษรย่อตัวบีไบนอ
ครับไบนอแท็กไปที่ไบนอถุย
ไม่แต่ก็มีแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามพวกเราด้วยไม่ใช่แค่ละครคืออยากให้
มันจะไม่คือมันจะไม่ได้จบแค่โปรเจกต์นี้มันยังมีโปรเจกต์ที่เราทั้ง5คนได้อยู่ด้วยกันอีก
ใช่
คือเราพร้อมนะครับสามารถจ้างพวกเราได้นะครับเราไปได้ทุกที่เลยนะครับ5คนเราขายกันยกแพ็คครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าหลังจากจบคอน fan meet นี่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกแน่นอน
มีอีกครับมีอีกแน่นอนครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ครับผม
เมื่อไหร่ด้วย
ใช่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีแน่ครับผม
อ่ะสุดท้ายบอกแฟนๆหน่อยว่าวันนี้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่พวกเขามาตั้งใจมา support สนับสนุนพวกคุณทั้ง5คนแต่ละคนเลยนะเริ่มที่ไบนอล
โอเคครับผมก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าที่นั่งมันไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วทุกคนก็ต้องแหกขี้ตาตื่นมาแย่งกันกดนึกออกจริงๆมันแบบมันต้องแย่งชิงกันจริงๆนะเพราะว่าที่นั่งมันต่อศิลปินมันน้อยมากก็ขอบคุณทุกคนครับที่ตั้งใจมาใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจรอดูภาพบรรยากาศได้ก็ไว้ถ้าแบบกระแสตอบรับมันดีแบบเนี้ยยังไงรอบหน้าก็มีอีกแต่ที่นั่งก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับงั้นก็ฝากติดตามพวกเรา5คนด้วยครับ
ก็ขอบคุณด้วยครับคือเหมือนที่ไบร์ทบอกเนาะแล้วก็คือบางคนไม่ใช่แค่โอ้ตื่นเช้ามาบางคนนี่คือมาจากต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินมานั่งรถทัวร์มาขับรถมาบ้างเหอะก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเขาแบบว่าทำเพื่อเราขนาดนี้เราอยากที่จะมอบ คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็จะมอบความสุขให้กับคนดูที่มาในวันนี้ แล้วก็ให้ได้อะไรกลับไปได้มากที่สุดเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยหวังว่าเฮ้ยจะได้มาเจออีกใครที่ไม่ได้มาเนาะก็ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวรอบหน้าเรามีอีกแน่นอน
หมดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
หมดแล้ว
พูดได้หมดแล้ว ก็ ขอบคุณแฟนๆของ ทุกบ้านเลยแล้วกันครับว่า คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุนงานครั้งนี้ ถ้าขาดแฟนๆบ้านใดบ้านหนึ่งไปงานครั้งนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่สนับสนุนพวกเราทั้ง 5 คนมาโดยตลอดครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณช่องวันนะครับ ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทีมงานที่ให้พวกเราได้มาอยู่แล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเราต้องขอบคุณแฟนๆจริง ๆ ที่ชอบพวกเราติดตามพวกเรา แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาอย่างน้องบอกไปว่าต้องตื่นแต่เช้า หรือว่าคนมาจากจังหวัดก็ ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหน้าก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ support พวกเราครับ
สุดท้ายสวยๆเน่ง
ไม่เหลืออะไรให้ผมพูด
จริงๆมันหมดไปตั้งแต่คนที่สองแล้วนะ
ครับก็ เหมือนทุกคนแหละก็คืออยากขอบคุณแฟนๆทั้ง 5 บ้านเลยก็แบบว่าที่แบบ สนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามรายการของพวกเราหรือติดตามละครของพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเลยถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีพวกเรา 5 คนในวันนี้ครับก็ ยังไงก็ใครที่ไม่ได้มาอย่างเดิมแหละ ก็คือใครที่ไม่ได้มาก็ งวดหน้ามีแน่นอนครับ
งวดหน้านี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่
พูดเหมือนหวยเลย
ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ